ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ
เป็นไงคะในที่สุดเราก็จะแบบได้เปิดกล้องแล้วมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมไม่มากเพราะว่าทางทีมแล้วก็ทางนักแสดงค่อนข้างเตรียมตัวกันแบบ เขาเรียกว่าคึกค่อนข้างเต็มที่กันมากๆครับผมก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
น้องมันไม่ตื่นเต้นเลยนะคะแล้วพี่
เออเอาแล้วพี่ตื่นเต้นหรือเปล่า
ล่ะ
พี่ไม่ตื่นเต้นเลย
พี่ตื่นเต้นแต่พี่สั่น
ตัวสั่น ใช่คือตอนที่นั่งสวดอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ เรารอเวลานี้มาแบบนานมากๆเป็นปีๆเลยแล้วเรารู้สึกว่า วันนี้มันก็มาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเออมันดีใจมากๆที่แบบ จะได้เล่นกับน้องจะได้แบบ ได้ทำการแสดงที่เรารักแล้วก็สร้างผลงานที่ดีให้กับทุกๆคนด้วยครับใช่
อ่ะใกล้จะเปิดกล้องอย่างนี้แบบแต่ละคนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหม
อืมอืมอืม
ถ้าใน part ของน้องไปฟิตเนสอย่างเดียวเลยครับผม
เออ
เพื่อ scene แบบอย่างนั้นแหละที่ทุกคนอาจจะคาดหวังไม่รู้หรือเปล่าแต่ว่าน้องจะเต็มที่กินโปรตีนให้ถึงกินข้าวให้ครบ3
อ่า
มื้อครับผม
อ๋อแต่ว่าเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของ
จริงใช่ไหมครับขอบคุณนะครับสาธุ
เนอะเขาน่ารักขึ้นนะผมสำหรับผมนะเขาดูขาวขึ้นอะไรออร่าขึ้นเยอะเลยตั้งแต่วันแรก
อ๋อแล้ว
อืม
พี่ฟุกต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค้ำค้ำขึ้นเลย ใช่
พี่ฟุกต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
คือ หนึ่งคือเราเริ่มกันเวิร์กช็อปแล้วช่วงเนี้ยครับแล้วก็มีการเรียนการแสดงกันว่า เวลาเหมือนพอเราถ่าย teaser ไปปีกว่าเนี่ยแล้วพอเราหายไปเลยอ่ะมันเหมือนลืมว่าเราต้องเล่นแบบไหนแล้วตัวละครเราอ่ะบางทีเราอาจจะลืมเรื่องของ ประวัติตัวละครอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งจูนกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของหน้าตาเราก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็หุ่นอะไรเงี้ยก็อยากให้
เออ
ทุกอย่างมันพร้อมไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงแต่ว่าให้พร้อมแบบทุกๆด้านเลยครับใช่
พอกลับไปเวิร์กช็อปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไง
โอ้ยผมมีความสุขมากๆนะผมรู้สึกว่ามันดูง่ายขึ้นเยอะเลยมันดูจากวันแรกที่เรา จะกอดแบบจะกอดปุ๊บ
สะกดกันไม่ได้
ก็ไม่ร้อย
เออ
จะคุยกันก็ไม่ร้อยจะมองหน้ากันใกล้ๆก็ไม่100%อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เรารู้สึกว่า พอได้มีโอกาสมาเวิร์กช็อปอีกรอบนึง เราเปิดใจให้กันเยอะมากๆแล้วเราก็กล้าที่จะเล่นด้วยกันกระโจนเข้าไปใส่ด้วยกันในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
คำเหนือเป็นไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับเหนือก็รู้สึก open กับพี่เขามากขึ้นแล้วก็สัมผัสได้ว่าแบบไว้ในการทำงานก็ดีขึ้นแล้วก็พี่เขาก็ดูเปิดรับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ หวังว่าในภายภาคหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะสนิทกันยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งแบบ ด้วยเวลา ระยะเวลาที่นานขึ้นความสนิทเราก็มากขึ้นความสัมพันธ์ก็คงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
ระยะเวลา อ่า ใช่
เดี๋ยวก็คงจะมีอะไรอะไรให้ติดตามมากกว่าซีรีส์แน่นอนครับผม
ใช่
1 ปีที่แบบรู้จักกันมามีอะไรที่เซอร์ไพรส์กันและกัน
ผมว่าถ้าคนรู้จักน้องเหนืออย่างเงี้ยทุกคนจะรักความเป็นแบบ positive thinking กับน้องมากๆคือน้องมีความคิดในแง่บวกน้องอยู่ด้วยแล้วสบายใจน้องเป็นคนที่ไม่ได้เอาแต่ใจเลยแล้วก็เป็นคนที่พยายามรู้ว่าโอเคตรงนี้ฉันไม่เก่งยอมรับ แก้ไขและปรับปรุงผมว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ ต้องขอบคุณเขาแล้วกันที่แบบเลือกผมมาเป็น partner แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าน้องเป็นคนตั้งใจมากๆแล้วก็ เป็นเด็กที่น่ารักคนนึงแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าความน่ารักของน้องเป็นยังไงใช่ครับ
ครับผมในทางกลับกันอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณเหมือนกันที่เขาได้เข้ามาเป็น partner ในครั้งนี้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างมีประสบการณ์ ในหลาย ๆ ด้านมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเขา นำเอาประสบการณ์นั้นอะมาสอนเราโดยที่ไม่ได้มีอีโก้ไม่ได้มีทิฐิอะไรเงี้ยเขาสอนด้วยความเต็มใจด้วยความเอ็นดูด้วยความเป็นห่วงอะไรเงี้ยว่าเราต้องใช้ชีวิตด้วยกันเราต้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาเหมือนแบบ
อืม
ไม่ค่อยมีอีโก้ต่อกันอะไรเงี้ยทำให้ทำงานได้สงเอ้ยสบายมากขึ้นครับ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวถ้าเปิดกล้องนี่คือถ้าถ่ายเนี่ยน่าจะแบบว่าแบบไหลลื่นเลย
ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง
เออ
ผมว่าทุกอย่างก็คงต้องมีอุปสรรคแต่เรา อยู่ที่ว่าเราแบบเราพร้อมจับมือไปด้วยกันไหมแบบเวลาผ่านอุปสรรคอะไรเงี้ยผมจะบอกน้องเสมอว่า เวลาถ่ายทำเล่นไม่รู้สึก บอกผมได้ผมพร้อมเทคให้ใหม่ตลอด ขอให้แบบเราไปด้วยกันไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรอดแล้วผมรู้สึกว่าอันนั้นมันอาจไม่โอเคเท่าไหร่ ดังนั้นก็อยากให้น้องเชื่อใจตัวผมแล้วก็ เชื่อใจตัวเองมากๆว่าเราทำได้อะไรเงี้ยบางทีความกดดันหรือว่าความเป็นนักแสดงใหม่ๆมันทำให้เรารู้สึกว่า กังวลไปหมด แล้วผมก็อยากให้แบบคลายความกังวลนั้นให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับให้เร็วที่สุดด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ผมเชื่อว่าน้องทำได้จริง
ขอบคุณครับ
อ่ะไหนแสงเหนือในเราแบบว่าในฐานะน้องใหม่ไหนอ้อนแบบเรามามีในซีให้มาแบบคอยเป็นกำลังใจให้เราในซีรีส์นี้เลย
ๆอืม
สวัสดีครับมามีทุกๆคนก็มาเป็นกำลังใจให้แสงเหนือเยอะนะครับผมแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับผมเป็นแบบว่าวันนี้เรามาเราฟักไข่แล้วเดี๋ยวให้แม่ๆมากกไข่แล้วก็มาช่วยๆสอนน้องด้วยนะครับผม
เอาพี่ฟู
นะครับผม
อ้อนอ้อนหน่อยสิใน
เจ
อ้อนมามีอยากมีมามีไม่ใช่เหรอ
ฐานะ
ออนเจเจ
เอาเจเจ
เอออยากมีเจเจ้เหรอ
แต่นี้ผมเปลี่ยนแล้วเป็นเจเจแล้ว
โอเคเป็นเจเจ
อยากมีเจเจ้อ่ะไหนอ้อนเจเจ้ดิยังไง
เออใช่ เจเจเจครับเจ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 ที่น่ารักของผมก็ยังไงซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะครับพวกเรากำลังทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงแล้วก็จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดให้เจเจพึงพอใจแล้วก็ happy นะครับหลายๆคนที่รอผมแล้วก็รอน้องเหนือแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านมานานๆอย่างเงี้ยขอโทษด้วยแน่นอนว่าครั้งนี้จะไม่ผิดหวังคือถ้าเรามี100อ่ะเราให้พันเลย
เออ
อีก900อาจจะยืมแม่
<laughs>
<laughs> ใช่ไงก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารด้วยนะครับพวกเราจะเต็มที่จริงๆ
ใช่ครับ
ผมกล้าพูดเลยว่า ถ้ามีอะไรที่จะต้องทำผมเลือกเรียกแดดก่อน
เออ
ใช่ใช่
ฝากด้วยครับ
อ่ะฝากช่องทางการติดตามหน่อยสิ
ครับผมเหมือนเดิมครับผมทุกแอปพลิเคชันทุกช่องทางครับผมชื่อว่า Your Dear Daddy the Series มี S ด้วยนะครับผมแล้วก็เรียกแดดสิธารนะครับ
ใช่
ก็ถ้าหาไม่เจอ search ว่าฟลุ๊คภูสิทธิ์หรือว่าฟลุ๊คแสงเหนือหรือว่าน้องแสงเหนือก็ได้เจอหมดเลยครับผม
อ่า ใช่หรือว่าพิมพ์แฮชแท็กเรียกแด๊ดสิธารหรือว่าแฮชแท็ก your dear daddy ก็ได้ครับ
ใช่ฮะ
คือเดี๋ยวเจอแน่ใช่
เจอแน่มันหาเรื่องเลย
เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับผม
ใกล้แล้วปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
พี่ขอบคุณนะครับ ครับ